สวัสดีครับผมออมขลุขระนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มทำเพลง ว่าควรจะเริ่มจากตรงไหนดีไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่ทุกคนที่ทำเพลงจะต้องมีนะครับ นั่นก็คือมือถือมือถือเอาไว้ทำไม เอาไว้อัดเสียงนะครับเอาไว้อัดเสียงคลิปนี้สำหรับคอมเท่านั้นนะฮะหรือถ้าอยากอัพขึ้นมาก็จะมีที่เรียกว่าไมค์คอนเดนเซอร์เอาไว้อัดเสียงก็จะใสกว่า แต่ มือถือในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเกรดของไมค์เกรดไมค์นั้นก็อาจจะดีขึ้นมาหนึ่งมือถือ2ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ และ การที่เราจะมีไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ย ไม่ใช่แค่ไมค์อย่างเดียว แล้วก็ต่อสายตรงเข้ากับคอม เสียงมันจะเบามากนะครับ เราก็เลยต้องมี สิ่งที่เรียกว่าตัวแปลงไฟหรือจ่ายไฟให้กับไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะฮะ จ่ายไฟเพื่ออะไรเพื่อให้มันมีไฟเลี้ยงเพียงพอที่จะให้ไมค์ตัวเนี้ยทำงานมีประสิทธิภาพนะและสิ่งที่ 3 สิ่งที่ผมไม่มีนะครับ แต่ถ้าใครจะมีก็คือสิ่งที่ดีๆนะครับ นั่นก็คือ interface interface ก็จะคล้ายๆตัวนี้แหละ เป็นตัวแปลงไฟนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีปุ่มปรับได้ ปรับเอฟเฟกต์ปรับความแหลมความทุ้มของไมค์และต่อไปที่เราจะต้องมีนะครับ นั่นก็คือลำโพงนะครับ จะเป็นลำโพงบลูทูธจะเป็นลำโพง Home Studio ก็ได้นะครับ ผมใช้ลำโพงบลูทูธนี่แหละง่ายดีนะอย่างต่อไปที่เราจะมีนะครับ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นโน้ตบุ๊กหรือ PC ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรดีในการเริ่มต้นทำ คลิปเสียงหรือว่าการ mix เพลงนะครับ สิ่งที่ผมจะเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ เป็นโปรแกรมที่หาง่ายที่สุดที่เรียกว่า Adobe Audition นะครับ เป็นโปรแกรมฟรี